วันนี้เราจะไปตามรอยภารกิจการลาดตระเวนตามข้อตกลงของยูนามิดตลอดจนการเข้าถึงกลุ่มกองกำลังต่างๆและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของรัฐบาลซูดานกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูมีการปฏิบัติการอย่างไรทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จในภารกิจนี้เราจะไปติดตามกันครับ
การลาดตระเวนเวลากลางวันของกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูตามอานัตของยูนามิดประกอบด้วยการลาดตระเวนประจำระยะทาง ห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตร การลาดตระเวนระยะใกล้ระยะทาง ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร และการลาดตระเวนระยะไกล ระยะทางมากกว่า สี่สิบ กิโลเมตร จากฐานปฏิบัติการ ภารกิจที่ยูนามิดกำหนดเพื่อการป้องกันพลเรือนเพื่อแสดงกำลังในพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด และต้องพยายามเข้าหากลุ่มกำลังต่างๆรวมทั้งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของรัฐบาลซูดานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สามารถเข้าพื้นที่ห้ามเข้าให้ได้ อาจจะนำไปสู่การได้รับความเชื่อมั่นและเชื่อถือจากประชากรท้องถิ่นและนอกจากจะปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ของยูนามิด ชุดลาดตระเวนยังต้องปฏิบัติตามภารกิจตามกิจที่ได้รับมอบจากฝ่ายการข่าวและฝ่ายยุทธการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสำรวจลักษณะเส้นทางภูมิประเทศ ลักษณะที่หมาย กองกำลังในพื้นที่ฝ่ายการข่าวยังได้กำหนดหัวข้อข่าวสารเพิ่มเติมที่ชุดลาดตระเวนจะต้องหาข้อมูลเช่นกลุ่มกองกำลังในพื้นที่มีหรือไม่เป็นกลุ่มไหน มีความขัดแย้งระหว่างชนเผ่าหรือไม่ ประชาชนทั่วไปมีความรู้สึกและแสดงออกอย่างไรกับกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู จากกิจที่ได้รับมอบและพื้นที่เป้าหมายที่ต้องปฏิบัติประกอบกับเส้นทางของการลาดตระเวนเพื่อปฏิบัติภารกิจ ที่จะต้องผ่านพื้นที่ที่อันตรายเส้นทางไม่สะดวกไม่มีถนนหลักที่แน่นอนมีเพียงเส้นทางตามภูมิประเทศทั้งโขดหินร่องน้ำเก่าที่เป็นทราย จะต้องเข้าพบปะกับกลุ่มเจ้าหน้าที่กลุ่มกองกำลังต่างๆรวมทั้งประชาชนสุดท้ายคือการปฏิบัติหน้าที่หมายเพื่อให้ได้มาซึ่งข่าวสารต่างๆที่กองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูกำหนด การปฏิบัติในการลาดตระเวนเวลากลางวันในห้วงที่ผ่านมากำลังพลชุดลาดตระเวนทุกนายได้ปฏิบัติภารกิจตามกิจที่ได้รับมอบอย่างเต็มขีดความสามารถมิได้ท้อแท้หรือหวาดหวั่นต่ออันตรายต่างๆ กิจที่ได้รับมอบปฏิบัติได้ครบถ้วน และได้สร้างมิตรสร้างความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่กลุ่มกองกำลังต่างๆและได้รับการต้อนรับจากประชาชนตลอดเส้นทางของการลาดตระเวน ผลจากการปฏิบัติได้แสดงให้เห็นแล้วว่ากองพันทหารไทยในนามของกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูคือผู้ปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพที่แท้จริง จ่าสิบเอกลือชาญลือคำหานถ่ายภาพจ่าสิบเอกคทาเมาอุดมรายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้าเมืองมุกจ้าประเทศซูดาน